นกดำนะครับ วันนี้ มี ลายสักที่แขนซ้ายนะครับ เป็นนักชกที่หุ่นโสภานะครับ แต่ ฝีมือ ไม่รู้ว่าอย่างไรนะครับ
น้ำเงินมี200ครับน้ำเงินมี200แดงมีหรือเปล่าครับ
ทางด้านน้ำเงินนะครับ สมชื่อนะครับพยัคฆ์ขาวนะครับ สอปรารถนานะครับ
ยกที่หนึ่ง มวยคู่นี้ไม่เคยต่อยกันครับ
เอาละครับทักทายกันหนักๆแล้วครับ ดูสิว่านักตะกร้อกับนักมวยนะครับ ยังอยู่นะครับ คู่นี้ ดูดีๆนะครับ มีพลิกมีนะครับมี เอาแล้วครับ ครึ่งยกครับ เอาพยัคฆ์ขาวสอปรารถนานะครับเป็นผู้ชัยชนะไม่เป็นไรขอโทษพี่เขานะครับนี่นะครับ เราก็เห็นความรู้สึกดีๆของนักมวยนะ
ไอ้มุมน้ำเงินนี่มันไม่เคยต่อยเลยนะครับ เพราะว่าผมรู้เคยขึ้น
เอาคู่ต่อไปครับเป็นมวยย้อนยุคนะครับ
ตั้งเวที
สวนทางขึ้นมาเลยนะครับระหว่าง กามนิตนะครับเกียรติหมู่สอง นะครับช่างปลูกนะครับ กางเกงก็ยืมต่อกันไปเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ
ไม่ดึงราคามั้งเหรอกูจะได้ลองเขามั้งฮะ
เอากางเกงยืมด้วยนะครับตั้งแต่ยก นี่นะครับจะได้ต่อกัน
ไม่ดึงราคา